House, my house, my house. Take a trip to my
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมา สอนโหลด แอปที่ cast เกม อย่าง แอป cast เกมนะครับ ให้เราพิมพ์เลย ทำไมขึ้นโมพีเซนอย่างนี้ครับ ของผมใช้ซัมซุงครับ เนี่ย หรือจะใช้อีกแบบก็ได้ ไม่ต้องทำเลยเลยครับ เนี่ยครับ no root ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ ยอมรับ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วไงต่อ รอให้มันถึง100ครับ นี่ครับ พอโหลดเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เรากดไปที่เปิดครับ แล้วให้เรากดว่า yes ไม่ใช่โอเค รอครับ จะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เรากดไปที่ตั้งค่า แล้วก็กดไป อย่างนี้ไม่รู้ อนุญาตเฉพาะการติดตั้งครั้งแรกเท่านั้น แค่นี้เดี๋ยวมันก็โหลดครับ ติดตั้งครับ ขอสักครู่ครับ นี่ครับจะขึ้นแบบ แล้วก็ให้ขึ้นอะไรของมันก็ไม่รู้ แล้วก็กดที่อันนี้เลย ช่างมันนะ ไม่ต้องสนใจครับ ถ้ามันขึ้นแอปอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะ หรือก็ได้ครับ มันเกิดอะไรขึ้น รอครับ แสดงว่าต้องให้โหลดอันนี้แน่เลย ผมจำไม่ค่อยได้ ผมลบไปแล้วผมก็ไม่ได้ใช้เลย รอครับ โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง Screen Recorder รอครับ เนี่ยมันขึ้นแบบนี้ให้เรากดที่อันนี้เลยครับ เนี่ยถ้าใช้ง่ายๆก็อันนี้เลยครับ ถ้าเป็นของผมนี่นะ ของผมต้องสมัครด้วยครับ เนี่ยให้เรากดที่อันนี้ครับ ก็ตั้งชื่อไฟล์ สมมติว่า เฟดดี้ก็แล้วกัน ครับแค่นี้ครับ แล้วก็กดเนี่ยแค่นี้ครับ ง่ายครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดออกครับ 5 4 3 2 1 ก็จะถ่ายคลิปเลยครับ เนี่ยมันจะถ่ายคลิป เนี่ย โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะ ท่านผู้ชมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แต่นั้นขึ้นไฟล์ไม่รู้นี่ก็ จบเลยครับ คือบางไฟล์มันก็